เป็นอีกครั้งที่คริสเตียโนโรนัลโดออกมาเปิดใจครับ ออกมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นนะความจริงเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้ซึ่งพวกเราแฟนผี ไม่ฟังก็คงไม่ได้นะเพราะว่าหลายๆ ครั้งที่โรโดออกมาแล้วเรื่องต่างๆเนี่ย บางท่านก็บอกว่าหรือว่าหลายท่านด้วยซ้ำนะครับบอกว่าสิ่งที่โดพูดเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นความจริง หรือว่าเรื่องราวของผู้สื่อข่าวที่ออกมาวิเคราะห์สถานการณ์เกี่ยวกับ Africa Cup of Nations ครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเสียผู้เล่นไป 3 คนนะครับเป็นตัวหลักทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอามัดดิยาโลบรันเอมเบอร์โมแล้วก็ อีกคนคือนูแซมมาสตรวี นะครับทั้ง 3 คนจะ ไม่ได้อยู่กับทีมนะครับในช่วงสิ้นปีไปจนถึง ต้นปีหน้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าถ้าไม่มีอะไรพลิกโผนะครับ ที่สำคัญเนี่ยมีอีกหนึ่งเรื่องที่พาดหัวไว้แล้วก็น่าสนใจมากๆเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดเหมือนกัน ระหว่างรูเบน อโมริมแล้วก็ดิโอโก ดาโลฟังแล้วก็ช็อกเหมือนกันนะแต่ มันก็ อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับไปติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับกับบทสนทนาระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดกับเพียร์สมอร์แกนเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการ No Filters Interview with Piers Morgan นะครับซึ่งก็เป็นรายการที่เพียร์สเนี่ยได้โรนัลโดกลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่ง นะครับก็คุยกันไปครับความยาวคลิปนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 นาที จริงๆมัน 39 นาทีละก็ตีเป็น 40 ไป นะครับแต่ว่าจุดที่เราจะมาโฟกัสคือประมาณนี้คือ เพียร์สเนี่ยเขาก็ถาม โรนัลโดนะครับว่า อาร์เซนอลจะเป็นแชมป์ลีกไหมเพราะว่าอาร์เซนอลอยู่จ่าฝูงนะคือเพียร์สมอร์แกนเชียร์อาร์เซนอลนะครับ โรนัลโดก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้นะผมว่าระดับของทีมในพรีเมียร์ลีกมันใกล้เคียงกันมากโดยเฉพาะทีมระดับท็อปแต่คุณก็รู้พรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันเป็นลีกที่ยากมากๆแล้วก็แข็งแกร่งมากๆแต่แมนเชสเตอร์จะไม่ได้แชมป์แน่ๆเพราะตอนนี้พวกเขาตามหลังอยู่หลายแต้มเกินไปมันอาจจะเป็นไปได้ก็จริงแต่ผมไม่เชื่อแบบนั้นอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะมีโอกาส เพียร์สมอร์แกนก็พูดตอบกลับมานะครับว่าเฮ้ยให้ผมมีความหวังหน่อยสิเอาหน่อย ผมอยากได้คำพูดจากปากของคนใหญ่คนโตแบบคุณน่ะคริสเตียโนก็บอกว่ามันเป็นไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันละกัน เพียร์สก็จี้อีกขยี้อีก เฮ้ยคุณน่ะพูดออกมาให้มันชัดๆหน่อยสิว่าใช่อาร์เซนอลอาจจะได้แชมป์ลีก โรนัลโดก็บอกว่าใช่ใช่ใช่อาร์เซนอลอาจจะได้แชมป์ลีกนะครับก็คือยอมพูดประโยคที่เพียร์สมอร์แกนแกต้องการนะครับมอร์แกนก็บอกขอบคุณมากผมได้ประโยคเด็ดแล้วก็คือแกจะเอาไปตัดคลิปสั้นแกจะเอาไปพาดหัวอะไรของแกนี่แหละนะครับก็ตามนั้นเป็นคอนเทนต์ของอาร์เซนอลเขาไป แต่เพียร์ส มอร์แกนก็บอกเอาล่ะที่คุณพูดถึงแมนเชสเตอร์เนี่ยคงหมายถึงซิตี้ไม่ใช่ยูไนเต็ดแหละ หนล่าสุดที่เราคุยกันเนี่ยสถานการณ์มันต่างกันมากนะคุณมีปัญหากับคนในทีมยูไนเต็ดคุณอยากย้ายออกแล้วสุดท้ายคุณก็ได้ย้ายออกจริงๆ ทุกสิ่งที่คุณพูดไว้ในการสัมภาษณ์นั้นมันก็กลายเป็นจริงหมดแล้วถึงแม้ว่ามันจะสร้างกระแสกลายเป็นที่ถกเถียงกันใหญ่โตมากในตอนนั้นแต่ผมว่า ไม่มีใครมองย้อนกลับไปแล้วก็พูดได้หรอกว่าคุณไม่ซื่อสัตย์เพราะว่าปัญหาที่คุณพูดถึงตอนนั้นเนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องจริงคือยูไนเต็ดเนี่ยแทบไม่พัฒนาเลยด้วยซ้ำถ้าให้พูดตรงๆตอนนี้พวกเขายิ่งแย่ลงไปกว่าเดิมอีกคุณคิดว่าตอนนี้อะไรคือสิ่งที่ผิดพลาดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วมันจะแก้ไขได้ยังไง โรนัลโดก็บอกว่าอย่างที่คุณพูดนั่นแหละมันเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกเศร้าเพราะว่านี่คือหนึ่งในสโมสรที่สำคัญที่สุดในโลกและเป็นสโมสรที่ผมยังเก็บไว้ในใจเสมอด้วยเหตุผลที่ทุกคนก็รู้กันดี คุณต้องเดินหน้าต่อไปกับคนที่ฉลาดเป็นคนมีวิสัยทัศน์เพื่อสร้างรากฐานให้กับอนาคตเหมือนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำได้ในอดีตตอนนั้นมีทั้งนิกกี้บัตแกรี่เนวิลรอยคีนเดวิดเบคแฮมพวกเขากลายเป็นนักเตะระดับตำนานแต่ว่าทั้งหมดเริ่มต้นจากเยาวชนนะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีโครงสร้างที่ชัดเจนผมหวังว่าสิ่งนั้นจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตอันใกล้เพราะว่าศักยภาพของสโมสรนี้มันยอดเยี่ยมมากๆนะมันคือหนึ่งในสโมสรที่สำคัญที่สุดของศตวรรษเลยก็ว่าได้ เพียร์ส มอร์แกนก็ถามว่าคุณยังคอยติดตามผลการแข่งขันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่หรือเปล่าแล้วมันเจ็บปวดไหมที่เห็นทีมเป็นแบบนี้ โรนัลโดก็บอกว่าแน่นอนสิแน่นอนอยู่แล้วเพราะผมเคยเล่นที่นั่นมาหลายปีผมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกที่นั่นได้บัลลงดอร์แล้วก็คว้าแชมป์ไป10กว่ารายการกับสโมสรนั้นอย่างที่ผมพูดไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงอยู่ในใจผมเสมอผมรักสโมสรนี้แต่เราก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองและมองความจริงว่าตอนนี้พวกเขาอยู่ในเส้นทางที่ไม่ดีเลยพวกเขาจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแล้วก็ในความเห็นของผมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแค่โค้ชหรือว่านักเตะเท่านั้นมันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะเลย เพียร์ส มอร์แกนก็พูดต่อตอนนี้มีโค้ชชาวโปรตุเกสวัยหนุ่มอย่างอโมริมอยู่ที่นั่นคุณมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง โรนัลโดก็บอกว่า เขากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคือคุณจะให้เขาทำอะไรอีกล่ะ สร้างปาฏิหาริย์เหรอปาฏิหาริย์เนี่ยมันไม่มีจริงหรอกอย่างที่เราพูดกันในโปรตุเกสปาฏิหาริย์เนี่ยมีแค่ที่ฟาติมาเท่านั้น เขาไม่อาจจะสร้างปาฏิหาริย์ได้หรอกแม้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีนักเตะดีๆหลายคนก็ตาม แต่นักเตะบางคนก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าความหมายของคำว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคืออะไร อันนี้ก็ลองไปตีความกันนะครับว่านักเตะบางคนที่โรนัลโดบอกหมายถึงใครส่วนคำว่าที่โรนัลโดพูดนะครับเป็นประโยคที่บอกว่าปาฏิหาริย์มีแค่ที่ฟาติมาเท่านั้นนะครับ สำนวนนี้อ้างอิงถึงเมืองฟาติมาในโปรตุเกสซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่แสวงบุญของชาวคาทอลิกที่สำคัญที่สุดในโลกคือเรื่องของเรื่องครับในปี 2000 อภัยในปี 1917 เนี่ยนะ มีเด็กเลี้ยงแกะ 3 คนอ้างว่าพระแม่มารีได้ปรากฏกายให้เห็นหลายครั้งแล้วก็ในครั้งสุดท้ายที่ปรากฏกายเนี่ยเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แห่งดวงอาทิตย์หรือว่า Miracle of the Sun นะครับว่ากันว่ามีฝูงชนกว่า 70,000 คนเห็นดวงอาทิตย์เต้นระบำหรือว่าเคลื่อนที่ซิกแซกไปมาบนท้องฟ้า ด้วยเหตุนี้เนี่ยเมืองฟาติมาก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจริงในวัฒนธรรมโปรตุเกสนั่นเองโอ้โหเป็นเรื่องราวที่ดีมากคุณบาสแอดมินหยิบเอามาฝากกันนะครับซึ่งความหมายแฝงก็คือปาฏิหาริย์ไม่มีจริงหรอกหรือว่าอย่าคาดหวังในปาฏิหาริย์เลยอันนี้เป็นความรู้รอบตัวเหมือนกัน สรุปสิ่งที่โรนัลโดบอกก็คือว่าถ้ายูไนเต็ดจะกลับมาเนี่ยมันคงไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะครับปาฏิหาริย์มันไม่มีจริงหรอกในความเชื่อ ของ วัฒนธรรมของโปรตุเกส นะครับก็ว่าไปแบบนั้นนะครับ สิ่งที่โดพูดเอาจริงๆ คือ มันคงจะพัฒนาขึ้นไปแหละแต่คำว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงของมิโดคือมันคงจะไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเร็วขนาดนั้นนะฮะ มาดูเรื่องราวต่อไปนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ ทั้งเอียนเออร์วิงนะครับทั้งฝั่งของแอนดี้มิเทนนะครับเอียนเออร์วิงคือคนซ้ายบนแอนดี้มิเทนคือคนขวาบน คนซ้ายล่างคือคาวอันกานะครับเป็นนักข่าวสายแท็กติกแล้วก็ขวาสุดคือลอรี่วิทเวลที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับกับพอดแคสต์ Talk of the Devils นะครับของ The Athletic นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยขออภัยเมื่อวานจริงๆใช่เมื่อวานช่วงค่ำนะครับผมทำคลิปนี้ต้องคุยไปเราก็เจาะประเด็นใน Talk of the Devils นะครับประเด็นเกี่ยวกับดาโลพูดคุยกัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของผลกระทบจาก Africa Cup of Nations นะครับซึ่งเอียนเออร์วิงเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามแล้วว่าเฮ้ย เราจะแก้ไขปัญหายังไงกันดีอ่ะเพราะว่า3คนอย่างที่คุยกันไปนะครับคืออามัดเอมเบอร์โมแล้วก็มัสรวีเนี่ย จะต้องไปรับใช้ชาติอามัดเล่นในไอวอรี่โคสต์เอมเบอร์โมเล่นในแคเมรูนแล้วก็มัสรวีเล่นให้กับโมร็อกโกซึ่งทัวร์นาเมนต์นะครับในส่วนของ Africa Cup of Nations เนี่ยจะเริ่มในวันที่ 21 ธันวาคมแล้วก็รอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ 18 มกราคมนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าเกมที่อาจจะพลาดไปก็คือ Aston Villa Newcastle Wolves Leeds Burnley แล้วก็ Manchester Derby กับ Manchester City นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลกระทบต่อ FA Cup รอบ 3 ที่จะเตะกันในสุดสัปดาห์วันที่ 10 ถึง 11 มกราคมด้วยนะครับซึ่ง ตรงเนี้ยเออร์วิงคนซ้ายบนก็ถามไปที่คาวอันกาคนซ้ายล่างว่าจะทำยังไงกันดี คาวอันกาก็บอกว่าซึ่งผมว่าที่อันกาพูดแฟนๆคงไม่เห็นด้วยกันหรอกนะครับช่องคอมเมนต์เราอาจจะไม่เห็นด้วยกันอันกาบอกว่าถ้าคิดเร็วๆเลยนะผมคิดว่าคุณย้ายดิโอโกดาโลไปเล่นวิงแบ็คขวาแล้วก็ใช้เมสันเมาส์ที่ยืนหมายเลข10ฝั่งขวากลายเป็นแนวรุก3คนคือเมาส์เชสโก้แล้วก็คุนย่านะฮะก็คือนั่นหมายความว่า ไม่มีเอมเบอร์โมและก็ต้องใช้เมาส์ไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุก แบบนี้คุณจะเสียการต่อบอลขึ้นเกมจากมาสวีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาไปหน่อยแต่หวังว่ากว่าที่แอฟคอนจะเริ่มเนี่ยทีมคงจะได้ลิซานโดรมาร์ติเนสกลับมาฝั่งซ้ายแล้วก็แก้ปัญหาด้านซ้ายไปได้แล้วนะครับหมายความว่าลิชาเล่นซ้ายใช่ไหมแล้วก็มีเดลิกแล้วก็โยโรนะครับ อันก้าก็รู้ครับเขารู้ว่าความเห็นของแฟนเกี่ยวกับดาโลเนี่ย แบ่งออกเป็น2ฝ่าย <laughs> คืออันก้าเขาก็พูดในหมู่แฟนบอลที่ต่างประเทศนะครับ แต่ว่าของไทยผมว่า เหลือฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งที่ <laughs> ไม่ด่าดาโลผมว่าน้อยนะ อันนี้ว่าตามตรง แต่ว่าอันก้าก็บอกว่าแต่คุณอาจจะได้เห็นการปรับแนวทางการเล่นใหม่ แทนที่จะเน้นโจมตีทางขวาเยอะเหมือนก่อน ก็อาจจะเปลี่ยนไปโจมตีทางซ้ายแทนอะไรแบบนี้นะครับ ผมว่าที่อโมริมพูดไว้ถูกเลยนะ คือเขาบอกว่าทีมอาจจะได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับผลกระทบ ผมจำไม่ได้ว่าเขาใช้คำว่าจะหรือว่าอาจจะเอียนเออร์วิงคนซ้ายบนเขาก็เลยบอกว่า อโมริมน่าจะบอกว่าจะเจอกับความลำบากมากประมาณนั้นมั้ง อันก้าก็บอกว่าใช่ครับมันจะลำบากหน่อย ผมว่ารายละเอียดเล็กๆแบบนี้แหละคือเหตุผลว่าทำไมสำหรับผมส่วนตัว ถึงยังดึงเบรกมือไว้ก่อน คืออันก้าก็รู้ว่าเดี๋ยวมันจะมีช่วง AFCON นะครับก็ยังไม่กล้าพูดเต็มปากหรอกว่าเราจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกคือผมมองว่ามันอาจจะใกล้กับอันดับ 6-8 มากกว่าอันดับ 4-5 เพราะสุดท้ายมันจะมีช่วงที่คุณกำลังจะขาดนักเตะไปถึง 3 คน อย่างไอวอรี่โคสต์ที่เพิ่งคว้าแชมป์แอฟริกันคัพล่าสุดก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่น่าทึ่งมากนะผู้จัดการทีมโดนปลดหลังรอบแบ่งกลุ่มแต่ว่าสุดท้ายทีมก็ยังคว้าแชมป์ได้ผมเองก็ยังงงเลยว่าทำได้ยังไงมันเหนือความคาดหมายจริงๆแคเมรูนเองก็น่าจะดีนะแต่ว่าสมาคมฟุตบอลแคเมรูนก็มักจะมีเรื่องขัดแย้งกันภายในกันบ่อยและซามูเอลเอโต้คือประธานสมาคมตรงนั้นก็มีหลายประเด็นให้พูดถึงส่วนโมร็อกโกก็น่าจะเป็นตัวเต็งเพราะพวกเขากำลังประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องสร้างศูนย์พัฒนาฟุตบอลของตัวเองขึ้นมาและผลงานระดับเยาวชนก็ดีมากๆด้วยเป็นหนึ่งในชาติที่ใช้เงินสนับสนุนจากฟีฟ่าได้มีประสิทธิภาพสุดๆเลยฉะนั้นนักเตะทั้ง3คนมัสราวี เอมเบอโมแล้วก็อามัดน่าจะหวังเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศก็คือรอบ quarter final เป็นอย่างน้อยแต่แอฟริกันคัพก็คือแอฟริกันคัพผมเห็นทีมมากมายที่เป็นทีมเต็งเนี่ยตกรอบแรกเร็วมากๆหรือว่าตกรอบเร็วมากๆก็เลยไม่มีอะไรรับประกันได้หรอกแม้แต่มีตัวแทนให้หมุนเวียนพออยู่นะแต่ผมก็คิดว่าแอนดี้เมเทนก็คือคนขวาบนพูดถูกสโมสรมีกลุ่มนักเตะให้เลือกใช้เยอะก็จริงแต่จะบอกว่ามีความแข็งแกร่งใน squad หรือว่ามีความแข็งแกร่งในขุมกำลังเชิงลึก ผมก็ยังไม่กล้าพูดขนาดนั้นเพราะว่าทุกคนทราบกันอยู่นะครับว่าพอเปลี่ยนชุดตัวสำรองลงมาเนี่ยมันไม่ได้ดีเหมือนชุดแรก เยนเนอร์วิงคนซ้ายบนก็บอกว่าใช่เลยครับอีกอย่างคือในบางช่วงของฤดูกาลที่ผ่านมา ช่วงเวลา4สัปดาห์อาจจะมีแค่3เกมแต่คราวนี้ ในช่วงปลายปีเนี่ย4สัปดาห์กลับกลายเป็น7เกมแล้วแล้วก็ที่จริงนะผมไม่ค่อยกังวลกับแมตช์กับวิลล่านิวคาสเซิลหรือว่าซิตี้เท่ากับเกมอย่างเบอร์ลี่ลีดหรือว่าบูฟเลยเพราะเกมพวกนั้นคุณจะต้องใช้ความสร้างสรรค์และก็คุณภาพเพื่อเจาะแนวรับคู่แข่งซึ่งเราก็พูดถึงไปแล้วก่อนเกมกับ Nottingham Forest ว่าจุดแข็งของเราฝั่งขวาเนี่ยอยู่ที่ตรงนั้น ผมก็ยังห่วงเกมกับวิลล่านิวคาสเซิลแล้วก็ซิตี้อยู่นั่นแหละครับแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่น่ากังวลมากก็คือการที่คู่หูระดับ เอมบูโมกับอามัดซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของฟอร์มที่ดีในช่วงหลังเนี่ยจะหายไปในช่วงเวลาที่เกมมันเยอะมากๆแบบนี้แล้วมันอาจจะส่งผลกระทบใหญ่ต่อทีมเลยทีเดียวผมเสริม ทั้ง4ผู้สื่อข่าวว่า คือผมเข้าใจหลายท่านอาจจะไม่อยากเห็น2ดอเด็กนะครับดอกูแล้วก็ดาโลเรื่องดอกูเรื่องหนึ่งนะ แต่ดาโลเนี่ยคือด้วยความที่โลเล่นทั้งซ้ายและขวาได้แล้วขาดอาร์มัดไปในช่วง Cup of Nations ขาดมัสวีไปในช่วง Cup of Nations โอ้โห ช่วงเดือนธันวาคุณต้องทนเห็นโล่นะคือมันไม่มีทางเลือกจริงๆนะครับมันจะมีไอเดียมากมายว่าขยับคนนั้นคนนี้ไปเล่นได้ไหมคือฝั่งซ้ายอ่ะนะครับ บางคนเสนอชอขึ้นไปซึ่งชอก็มีปัญหาเรื่องความฟิตบางคนบอกว่าเอาลิซันโดไปเล่นวิงแบ็ก นะฮะ ซึ่งผมว่าถ้าเอาลิซันโดไปเล่นวิงแบ็ก มันก็ไม่ต่างจากชอเรื่องสภาพร่างกายอ่ะใช่ไหมดันเดียโก้เลออนอีก ผมทำคลิปไปเมื่อวันก่อนนะครับบอกว่าโค้ชเยาวชนเขาบอกว่าเลออนยังไม่พร้อมเนี่ยคือปัญหาแต่ว่าผมไม่รู้นะอีก 2-3 เดือนอีกเดือนข้างหน้าเนี่ยเลออนจะพร้อมไหมนะครับอันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันมาเลเซียขาดเกมระดับสูงไปเยอะมากเขาคงไม่ใช้เป็นตัวหลักนะครับ ฝั่งขวาเนี่ยพอขาดมัสวีไปเนี่ยโอ้โหมันจะยังไงดีล่ะ เอบูโมก็ไม่อยู่ นะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย บางท่านก็พูดถึงเรื่องการดันดาวรุ่งอ่ะงั้นหาใครสักคนดันเด็กขึ้นมาใช้เลยลองเสี่ยงให้มันรู้ดำรู้แดงก็จะเหมือนเดิมครับเด็กเนี่ยของแมนยูไนเต็ดเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นว่าลองมาเล่นแล้วมันจะเหมือนเมนูเหมือนกรีนวูดเหมือนแรชฟอร์ดยุคสมัยก่อนทุกคน ผมพูดทั้งหมดเนี่ยย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ได้อยากเห็นโล่เล่นหรอกแต่ว่า บางทีมันไม่มีทางเลือกขนาดนั้น ถ้าจะมีทางเลือกจริงๆอ่ะก็คือช่วงตลาดซื้อขายพอตลาดมกราเปิดปุ๊บนะครับเอาเลย นะครับก็ลองไปเดินตลาดดูว่าจะมีวิงแบ็ก มา เสริมทีมตรงไหนได้บ้างนะครับแต่ว่าผมว่าเอามองตามหลักความจริง นะครับช่วงเดือนธันวาคมก็ต้องทนเห็นโล่นี่แหละ วันนี้โล่เป็นพระเอกใน คลิปจริงๆนะครับเพราะว่าเรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องของโล่เหมือนกันนะเมื่อวานก็ทำคลิปเรื่องโล่ไปนะฮะแต่ว่าก่อนจะไปถึงเรื่องราวของโล่นะครับไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง ผลิตภัณฑ์นะครับ ตรามือนะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือขนาด 25 กรัมนะครับ อร่อยเพลินได้ประโยชน์แล้วก็ไม่รู้สึกผิดนะครับเพราะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่ทอดเพราะว่าใช้การอบนะครับแล้วก็ไม่มีเปลือกสามารถทานได้ทันทีพกพาไปกินได้ทุกที่ทุกเวลาทุกโอกาสที่ต้องการนะครับก็มีขนาด 25 กรัมแล้วก็ 210 กรัมซึ่งขนาด 210 กรัมเนี่ยไม่มีเกลือนะครับถุงใหญ่และเก็บไว้กินได้นานเพราะว่าเป็นแบบซองชิปด้วยคือโดยทั่วไปเนี่ยคนจะรู้จักแบรนด์ตรามือจากเมล็ดฟักทองแบบมีเปลือกซึ่งเป็น ประเภทแบบสายแทะ หรือว่าแกะเนี่ยน่าจะชอบมากๆแต่ว่าถ้าใครเน้นความสะดวกสบายในการกินแบบไม่ต้องแกะเปลือกนะครับก็ต้องเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกทานง่ายไม่ยุ่งยากมาในขนาดพกพาซองเล็กๆแล้วก็ใส่กระเป๋าไปทุกที่แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะครับซึ่งทางเมล็ดฟักทองเนี่ยเป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสีที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับช่องทางจำหน่ายก็นี่เลยนะครับ BKY Official Store นะครับที่ TikTok Shop นะครับตรามือ Official นะครับแล้วก็ทาง Shopee ที่ BKY Official Store ที่บอกไป Lazada นะก็ที่ BKY Official Store เช่นกันแล้วก็ที่ 7-Eleven Big C CJ Lotus The Mall Tops แล้วก็ร้านชั้นนำอื่นๆนะครับยังไงฝากไว้นะครับกับทางเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือนะครับฝากไว้นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับทาง Araba Speed นะฮะช่วงนี้เนี่ยหลายท่านคงอยากจะสดชื่นกันแล้วในการเชียร์บอลเชียร์เข้มทุกแมตช์นะครับซึ่งแบบกระป๋องเนี่ย Araba Speed Can มี 2 รสชาตินะครับ Original หอมนุ่มกลมกล่อมแล้วก็เอสเปรสโซ่หอมเข้มเต็มรสกาแฟนะครับขนาด 140 มิลลิลิตรราคา 10 บาทครับแล้วก็ 180 มิลลิลิตรราคา 15 บาทหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Big C Jiffy ร้านค้าทั่วไปทั่วประเทศหรือว่าช่องทาง Dutch Mill Delivery ก็ได้ นะครับช่วงเช้าแบบนี้สายๆแบบนี้หรือว่าช่วงทำงานก็ฝากทั้ง อาราบาสปีดนะครับแล้วก็ทางเมล็ด ทานตะวันนะเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือขออภัยครับเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือขนาด 25 กรัมนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับทาง All New Suzuki Fronx ครับ The Iconic Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัวครับมั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครันครับ All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่าพร้อมให้คุณสัมผัสแล้วนะครับวันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับเอาล่ะมาถึงเรื่องราวสุดท้ายเป็นเรื่องที่แซมลัคเฮิร์สจาก The Sun มีการรายงานตีข่าวนี้เข้ามานะครับซึ่งเอาตรงๆนะ <laughs> อย่างที่ผมบอกอาจจะเป็น The Sun แต่แซมลัคเฮิร์สทุกคนก็ทราบว่าอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอะไรต่างๆมากมายแต่ว่า เขารู้เรื่องแมนยูไนเต็ดเยอะนะครับแล้วก็มีข้อมูลชุดหนึ่งที่แซมลัคเฮิร์สเขาเขียนมานะครับ ที่หลายท่านแซวกันนะว่าคนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ นอกจากเป็นคนบ้านเดียวกันแล้วนะครับถ้าเรื่องที่แซมลัคเฮิร์สรายงานมาเนี้ยจริงเนี่ย นะมีเรื่องที่ช็อกกว่านั้นนะครับก็คือมีการค้นพบว่าทั้งรูเบน อโมริมแล้วก็ดิโอโกดาโลน้องรักเนี่ยนะมีความสัมพันธ์เชิงเครือญาติกันครับ โดยที่ เขาเรียกว่าไงต้นสายเนี่ยมาจากคาร์ลอสดัลโลไม่ใช่ดาโลนะดัลโล เป็นนักแสดงโชว์ที่ใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 19 ครับ ซึ่งคาร์ลอส ดัลโลเนี่ยเกิดที่ฝรั่งเศสก่อนจะย้ายไปตั้งรกรากในโปรตุเกส คือก่อนหน้านี้นะครับดิโอโก ดาโลน้องรักเนี่ยนะออกมายอมรับว่านามสกุลของเขาเนี่ยดาโลเนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส ซึ่งทางคาร์ลอส ดัลโลเนี่ยนะครับเขาเกิดที่ฝรั่งเศสแล้วก็ ย้ายรกรากมาอยู่ที่บรากาซึ่งดิโอโก ดาโลก็เกิดที่บรากาเหมือนกัน ส่วนอโมริมในวัย 40 ปีเนี่ยเกิดที่ลิสบอนแล้วก็ย้ายมาที่บรากาด้วยสัญญายืมตัวจากเบนฟิก้าในปี 2012 ซึ่งรายงานจากแซม ลัคเฮิร์สจากข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยก็ระบุว่า ทั้งอโมริมแล้วก็ดิโอโก้น้องรักดาโลเนี่ยนะครับเป็นเหลนชายของคาร์ลอส ดัลโล ที่ถูกกล่าวถึงเนี่ยที่เป็นนักแสดงโชว์นี่แหละนะฮะซึ่งทางแซม ลัคเฮิร์สก็ขยี้ทิ้งท้ายว่า ดาโลลงสนามไป 39 นัดจาก 54 นัดที่อโมริมคุมทีมนะครับ ก็ประมาณนี้ นะฮะ ที่บอกว่าคนบ้านเดียวกันเนี่ย ไม่ได้เป็นแค่นั้นนะกลายเป็นเครือญาติกันซะแล้วนะฮะยิ่งกว่าคนบ้านเดียวกันอีกนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีสื่อไหนมา confirm เรื่องนี้หรือเปล่าแต่อย่างที่ผมบอกไปผมว่าแซม ลัคเฮิร์สเขาอาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือเรื่องข่าวซื้อขายอะไรต่างๆแต่ว่าเขารู้เรื่องมาแต่เยอะอยู่ นะครับก็ แต่ว่าเอาจริงๆนะในบางสถานการณ์อ่ะ บางเกมอ่ะผมว่าอมริมก็ต้องส่งดาโลลงในบางเกมนะ แต่ในบางเกมไม่ต้องส่งลงก็ได้ก็ส่งลงก็ว่าไปแบบนั้นแต่ว่าผมว่าอย่างที่คุยกันไปครับช่วงธันวาช่วงแอฟคอนเนี่ยยังไงก็ต้องทนเห็นโล่บางทีมันก็ไม่มีทางเลือกนะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ฝากกดไลค์กด sub นะครับรายการประเด็นปีศาจแดงเป็นกำลังใจให้กับ คุณบาสที่ทำข้อมูลมานำเสนอนะครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็รวมถึงผมด้วยเนาะฝากให้กำลังใจกันนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเหมือนเช่นเดิมนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับสวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับขอบคุณทุกการติดตามครับ